ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกกฎใหม่ศิลปินในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าสิเปิดกลุ่มบ้านฮักต้องให้ทางวงเป็นคนเปิดให้และดูแลให้ท่อนั่นห้ามเปิดเองมันเป็นแนวใดน้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับผมพี่น้องครับต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนเลยนะฮะสำหรับบอสโจยมนิลสาวน้อยเพชรบ้านแพงยูๆพี่น้องครับผมก็มีการออกกฎว่าถ้าเกิดศิลปินท่านใดศิลปินน้องใหม่ที่สิเข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อจากนี้ถ้าเกิดจะเปิดบ้านฮัก บ้านฮักคนนั้นบ้านฮักคนนี้ต้องให้ทางวงเป็นคนเปิดให้เท่านั้นต้องให้ทางวงเป็นคนดูแลให้เท่านั้นพี่น้องครับผมเรื่องเล่านี่บอสโจมีคำตอบว่าเกิดอีหยังขึ้นนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดพี่น้องครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์เข้ามามีประเด็นที่น่าสนใจอยากเว้าโน้หัวมวลน้ำกันพิมพ์กันมากคุยกันมากกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบอสโจยมนิลสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับผมถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ในการแบบว่าพาลูกๆนะฮะหรือว่าสมาชิกในวงพี่น้องครับผมไปต่อใน โลกออนไลน์ของเฮานะฮะพี่น้องครับที่นี่เนาะหลายผู้หลายคนก็ว่าเอ๊ะหนุ่มเจียระ เห็นว่ามีบ้านฮักคนนั้นบ้านฮักคนนี้แต่ว่าบอสโจออกมาประกาศแบบชัดเจนเลยพี่น้องครับบอกว่าถ้าสิเปิดบ้านฮักต้องให้ทางวงดูแลเพิ่นว่าจังสี่พี่น้องครับผม ต่อไปนี้ศิลปินที่มาใหม่ทุกคนที่จะมีบ้านฮัก ทางวงสิเปิดกลุ่มบ้านฮักให้เอง บ้านฮักศิลปินจะเป็นการดูแลของทางวงส่วนแฟนคลับ เอฟ ซี เขากลุ่มแล้วก็ไปคุยกันได้ตามปกติรักใครชอบใครเชิญได้ทุกบ้านและผมสิเปิดให้เริ่มแรกก็คือบ้านฮักอุ๋งอิงหลังใหญ่ร่วมใจเป็นหนึ่งเออ นี่คือ กลุ่มหลักพี่น้องครับผมสำหรับบ้านน้องอุ๋งอิงนะฮะบ้านฮักอุ๋งอิงหลังใหญ่รวมใจเป็นหนึ่งส่วนบ้านฮักใครที่เปิดไปแล้วมีแล้วไม่เป็นไรแต่ต่อไปนี้เรื่องบ้านฮักทางวงสิเป็นคนเปิดให้ครับรักและศรัทธาแฟนๆรักกันจริงเข้ามาเลยนี่คือกฎเลยพี่น้องครับผมว่าเป็นกฎดอกอาจจะเป็นเรื่องของการประกาศแจ้งบอกเตือนศิลปินสุขุสุขคนเนาะอาจจะมีความแบบชุลมุนวุ่นวายในวงพี่น้องครับผมผู้นั้นฮักผู้นี้ผู้นี้ฮักผู้โน้นนั่นนี่โน่นกันไปนะฮะสุดท้ายบอสโจบอกว่าแก้ปัญหาโดยการถ้าเกิดศิลปินท่านใด ในสังกัดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับผมเดี๋ยวดูแลบ้านฮักให้เองเดี๋ยวจัดการบ้านฮักให้เองก็ถือว่าเป็นทางออกอีกหนึ่งทางออกพี่น้องครับผมไม่แน่ใจว่าแฟนคลับ เอฟ ซี สิอึดอัดบอศิลปินสิอึดอัดบอพี่น้องครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บอสโจเนาะผู้เป็นหัวเรือใหญ่ประกาศออกมาลูกๆในวงก็ต้องเฮ็ดตามเท่านั้นแหล้วเนาะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเรื่องราวนี่มาเฝ้าสู่กันฟังพี่น้องครับถ้าเกิดมีอย่างอัปเดตเดี๋ยวมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะทางหมดทางมวลถ้าเกิดมีประเด็นน่าสนใจพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเข้ามาพี่น้องครับผมเป็นแท่งใจให้หนุ่มจิระโดยการกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกดติดตามช่องจิระเล่นแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระสวัสดีครับ